ไม่เป้าหมายมีโอกาสติดน้ำแข็งด้วยไงทุกคนติดหรือเปล่าน้ำแข็งเนี่ยผมติดน้ำแข็งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครนอกกระแสกันอีกแล้วนะครับผมเออซึ่งต้องขอเกริ่นกันหน่อยละกันนะครับผมสำหรับในการลงคลิปนะทุกคนนะผมไม่ได้แบบว่าลืมนะครับในการที่แบบว่าเราลืมทำคอนเทนต์นี้คอนเทนต์นี้นะครับแต่มันจะลงเป็นวันนะทุกคนนะเออต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมถ้ารอช้าไปนั่นเองนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับก็จะมารีวิวตัวละครนอกกระแสใช่ไหมทุกคนซึ่งก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเป็นสายปั่นป่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมปั่นป่วนพอๆกับตัวละครไปเฮ่อกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มีชื่อว่าสุ่ยปิงเอ๋อนั่นเองนะครับผมก็เป็นสายควบคุมอีกตัวหนึ่งนะครับที่สถานะปั่นป่วนมากๆนะครับผมเออซึ่งสำหรับผมนะครับมันไม่ได้เก่งที่น้ำแข็งแน่นอนนะครับผมแต่เก่งที่อะไรเดี๋ยวมาดูกันนั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้ก็ห้าดาวแดงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับผมเออซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมโมเดลก็ทำมาน่ารักน่าชังมากๆนะครับผมแล้วก็สวยสดงดงามมากๆพอสมควรนะทุกคนนะเรื่องพรสวรรค์นะครับผมสำหรับผมนะครับผมก็จะเน้นไปด้าน เอช พี แน่นอนนะครับผมซึ่งถามว่าทำไมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องวงแหวนนะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเพราะอะไรเนาะมาเรามาเริ่มดูวงแหวนกันเลยละกันนะครับผมซึ่งวงแหวนที่ผมใส่มานะครับก็จะเป็นสายปั่นป่วนหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่ผมคิดไว้แล้วนะครับผมก็คือสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับผมหรือเรียกกันสั้นๆว่าแมงมุมแมงมุมงูงูนั่นเองนะครับผมที่ผมใส่มานั่นเองนะฮะก็จะเป็นสายที่ผมคิดค้นมาแล้วนะครับผมเป็นสายปั่นป่วนที่โหดมากๆเลยนะจ๊ะวงแหวนแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมแมงมุมนะครับผมซึ่ง skill นี้นะครับผมสุดไปอื่นนะครับเป็นการโจมตีใส่ศัตรูสามครั้งนะครับผมทำ damage ครั้งละ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเขานะครับผมแต่ไม่ได้เก่งแค่ตรงนี้ผมเก่งที่ตรงที่มีอัตราพื้นฐานนะผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ speed ของเป้าหมายนะครับจะเหลือเท่ากับ speed ที่สุยปิงเอ๋อมีนะครับผมนี่นะครับผมก็จะไป combo กับพรสวรรค์ตรงที่ผมบอกว่าถ้าทุกคนอัพ speed ให้กับสุยปิงเอ๋อนะครับเดี๋ยว speed ไอตัวละครที่มันน้อยกว่าเรานะครับผมในของเป้าหมายนะครับผมมันจะมาเท่ากับตัวละครสุยปิงเอ๋อเว้ยเนี่ยจะบรรลัยนะทุกคนนะเลยผมแนะนำว่าสายพรสวรรค์นะครับผมเป็น เอช พี น่าจะดีที่สุดละกันนะครับผมเออและรวมถึงนะครับยังไม่หมดแค่นั้นนะผมจะหักอีกยี่สิบแต้มนะครับผมหักยี่สิบแต้มคืออะไรก็คือแต้ม speed นั่นแหละครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีนะครับแล้วเรายิ่งอัพปีเท่าไหร่นะครับผมการลด speed ก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างเช่น หนึ่งพัน ปีนะครับก็อัตราลด speed ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทุกคนเขาจะมีบอกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและถึง สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับก็ speed นะครับก็จะหักอีก สี่สิบ แต้มนะครับผมทำให้บอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ป่วนในสนาม arena พอสมควรนะครับ และ skill ที่เก่งๆอีก skill หนึ่งนะครับผมก็เป็น skill ที่สองเขานะครับผมก็จะใส่แมงมุมนะครับเป็นตัวละครที่สามารถลัด turn ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าดีจริงๆนะครับเมื่อฝ่ายศัตรูนะครับผมสิ้นสุด turn นะครับผมหากสุ่ยปิงเอ๋อนะครับไม่ได้อยู่ในสถานะควบคุมใดๆนะครับผมจะทำ damage ต่อศัตรูนะครับผมสองคน และยังไม่หมดแค่นั้นจะตีล่น turn นะครับผมของเป้าหมายได้ด้วยนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและรวมถึงนะครับผมจะใช้ได้หมดสามครั้งต่อเกมหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราอัพมาถึง สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับผมเราสามารถกระตุ้นได้ทั้งหมดห้าครั้งเลยนะครับผมโอ้โหผมบอกตรงนะครับว่า skill นี้เป็น skill ที่น่ารำคาญมากๆนะครับรวมถึงนะครับผมยิ่งอัพมาเรื่อยๆนะครับผมล่น turn ที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โห คือกะแบบไม่ให้เล่นอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับผมซึ่งสำหรับผมนะครับแม่งเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมและก็น่าเล่นมากๆเนาะเพราะว่ามันเตะตัด turn ได้เองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับทำให้ทีม speed ของเป้าหมายนะครับลวนได้นั่นเองนะครับผมเออต่อไปนะครับผมวงแหวนที่สามกันบ้างละกันนะครับผมวงแหวนงูนะครับวงแหวนงูนะครับผมสุ่ยปิงเอ๋อนะครับโจมตีเป้าหมายหนึ่งตัวละครนะครับแล้วก็มีอัตราพื้นฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลด speed ของเป้าหมายสิบแต้มนะครับผมเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันนะครับแต่ถ้าเราอัพมาถึง สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับผม speed นะครับผมก็จะลดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะบอกได้เลยว่าปั่นป่วนน่ารำคาญมากๆนะทุกคนนะสำหรับ skill นี้นะครับผมต่อไปนะครับผมวงแหวนที่สี่นะครับผมก็จะใส่เป็นงูนะทุกคนนะก็จะมีสถานะ debuff สักทีนะครับผมสำหรับน้ำแข็งนะครับผมไหนๆก็ได้ใช้สักทีนะฮะแต่ที่ดีๆเลยก็คือการที่สุ่ยปิงเอ๋อนะครับสร้างโล่ที่เท่ากับ สามร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับตัวละครเพื่อนๆเรานะครับผมต่อเนื่องสอง turn นะฮะ และถ้าตัวละครที่มีโล่ถูกโจมตีนะครับผมจะทำให้ติดน้ำแข็งได้ด้วยเองนะครับผมโอ้โห เป็น debuff อีกตัวละครหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าน่ารำคาญมากๆนะผมและก็น่าสนใจมากๆอีก skill หนึ่งเลยละกันเนาะซึ่งผมบอกตรงนะครับว่า skill นี้นะครับก็เป็น skill หนึ่งที่ป่วนเหมือนกันนะครับและก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่ารำคาญพอสมควรนะครับผมและก็ไม่อยากเจอใน arena มากๆนะครับผมสำหรับผมเล่นไงเพราะว่าผมเป็นทีม speed นะครับผมพอผมเจอตัวมันทีไรนะครับผมโอ้โห speed รวนไปหมดนะครับผมเกิดอาการแบบรวนไปหมดนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนก็เข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับผมสำหรับการใส่พรสวรรค์นะครับว่าทำไมถึงต้องใส่ เอช พี ละกันนะครับผมมาเราจะมาเริ่มรีวิวในเกมให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับผมสำหรับ skill ต่างๆของเขานะครับว่ามันมีจังไซบ้างนะทุกคนนะไปเริ่มกันเลยเริ่มเกมมาเป็นเทเรียบร้อยนะครับผมมาเรามาดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามจะเปิดก่อนเปล่าผมมาจริงก็เปิดมาก่อนหนึ่งเทนะครับผมโอเคนี่หลงครับผมทำการ skill มานะครับเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวพอจบ turn นะครับเห็นไหมเขาจะออกไปโจมตีนะครับเห็นไหมเขาจะมีน้ำแข็งออกไปฟาดใส่ฝ่ายตรงข้ามเห็นไหมทุกคนลองดูดีเห็นไหมครับมันจะมีน้ำแข็งปล่อยไปนะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวเราจะ slow ภาพให้อีกรอบนึงนะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีน้ำแข็งปล่อยไปตามตัวนะครับผมสองทีสองทีสองทีไปเรื่อยๆนะครับซึ่งทำ damage มันไม่ทำไม่แรงอยู่แล้วทุกคนแต่นะครับผมที่ดีๆเลยนะครับมันจะทำให้เป้าหมายนะครับลด turn ได้นั่นเองนะจ๊ะ เราจะตีธรรมดาให้ทุกคนดูกันก่อนละกันนะครับผมเป็นการโจมตีปกตินะครับผมแต่มีโอกาสนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่ลด speed ของเป้าหมายนะครับโจมตีไปตึบโอเคครับผมไม่ติดนะฮะคือมันก็จะมีโอกาสติดแล้วก็ไม่ติดด้วยนะทุกคนนะอะไรประมาณนั้นเลยละกันครับผมมันก็ต้องวัดดวงกันนิดนึงละกันนะครับผมสำหรับการตีอะไรพวกนี้ละกันเนาะต่อไปนะครับผมพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเราก็ใช้ skill ที่สามนะครับผมก็คือการที่ปล่อยโล่ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับผมและถ้าเพื่อนโดนโจมตีนะครับผมก็จะมีโอกาสทำให้เป้าหมายนะครับติดน้ำแข็งด้วยเองนะจ๊ะซึ่ง skill นี้ครับผมก็มีชื่อว่าเกาะวงแหวนน้ำแข็งเองนะครับผมกดไปเลยครับผมเป็นการสร้างโล่ใหม่ไหมครับทุกคนเนาะแล้วก็เขาโจมตีมาจะติดน้ำแข็งหรือเปล่าโอเคไม่ติดนะครับผมดูซิโจมตีจะติดหรือเปล่าโจมตีมาโล่หายอย่างไวนะครับผมเพราะว่าโดนฟาดทีเดียวหายอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะฮะ เราจะมาลองใหม่ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาใช้ skill ที่สองของเขานะครับผมก็ใช้สามลูกไฟนะทุกคนนะที่มีชื่อว่ามรสุมน้ำแข็งหิมะนั่นเองนะครับผมก็เป็นการโจมตีนะครับผมสามครั้งนะครับผมใส่ศัตรูนะครับแล้วก็จะมีโอกาสลด turn เป้าหมายด้วยนะครับอย่างเช่นเราตีไปแล้วผมตึบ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 ไปเห็นไหมครับผมมันจะมีขึ้นลด speed หมดเลยนะครับเห็นไหมคือมันก็จะลด turn เป้าหมายได้นี่นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะทุกคนเนาะซึ่งสำหรับผมนะครับ skill นี้ก็เป็น skill หนึ่งที่ปั่นป่วนได้เหมือนกันนะครับผมในการที่เอาไว้ลด turn เป้าหมายได้ดีพอสมควรนะครับผมก็ชอบมากๆเลยนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาการตีธรรมดาให้ทุกคนดูอีกรอบแล้วกันนะครับผมมาดูซิว่าจะลด speed หรือเปล่าโจมตีไปตึบโอเคผมนะครับผมมันจะมีขึ้นลด speed เป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมการโจมตีธรรมดาหรือว่า skill นะครับก็จะมีโอกาสนะครับผมทำให้เป้าหมายลด speed ได้ด้วยโอ้โหปั่นป่วนอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่ามันน่าจะเกรียนพอสมควรนะครับผมในการที่เอาไว้เล่นใน arena นะครับผมหรือว่าในการเจอกับทีม speed นะครับผมมันทำให้เกิดการลวนได้ทุกคนถ้าเราติด skill passive นะครับผมที่ออกไปโจมตีพอจบ turn นะฮะบอกเลยว่าโคตรปั่นป่วนนะครับผมสร้างโล่ไปก่อนนะผมเห็นไหมมันก็สร้างโล่ให้กับทั้งทีมนะครับผมโล่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายผมก็โจมตีแป๊บเดียวก็เข้าแล้วทุกคน แต่มันก็ยังช่วยให้ทุกคนในการสร้างโล่แล้วก็ทำให้เป้าหมายมีโอกาสติดน้ำแข็งด้วยไงทุกคนติดหรือเปล่าน้ำแข็งเนี่ยผมติดน้ำแข็งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยครับถ้าโจมตีใส่ตัวละครที่ติดโล่ของเรานะครับก็เป้าหมายก็จะมีโอกาสติดน้ำแข็งแบบนี้เองนะจ๊ะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้เนาะก็เป็นตัวละครปั่นป่วนครับผมไม่ต้องหวัง damage ของมันนะครับผมก็เป็น skill ที่เน้น CC เอาไว้ขัด combo ของเป้าหมายได้เองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับตัวละครสุ่ยปิงเอ๋อนั่นเองนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวคร่าวๆนะครับผมสำหรับตัวละครสุ่ยปิงเอ๋อนะครับผมตัวละครที่นอก meta หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่น่าจะนอก meta หรอกทุกคนเพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วครับผมแต่อาจจะเป็นบางคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่ามันเก่งอะไรนะครับผมเออเราก็เลยจะมาบอกให้ละกันนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับผมอยากรู้ตัวละครอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาจัดทำให้ทุกคนกันแน่นอนนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนี้บ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.